รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ
ทำเสียงอ่อนเสียงหวานอีกแล้ว
ได้นิดหนึ่ง
วันนี้วันอังคารวันนี้สดใสนะคะ
สดใส ต้นสัปดาห์
ใช่ <laughs> ใช่ยังมี energy อยู่นะคะจริงๆเราก็มี
ใช่ค่ะ
energy ทุกวันแหละนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าเป็น energy แบบไหนเท่านั้นเองนะคะ วันนี้เราก็จะเจอกันในไลฟ์สดนะคะ ผ่าน Facebook Fanpage Energy Time Online นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ วันนี้มีใครเข้ามาหรือยังยังไม่มา นี่กำลังจะบอกว่าจริงๆอ่ะฉากใหม่ของเราปีนี้ฉากหลังเราปีนี้สวยนะ
ค่ะ
สดใสอ่ะ
ใช่สีออกจะหวานๆนิดนึงให้ดูแบบมี
ใช่ไหม
energy ไงสีส้มสีอะไรอย่างงี้มีพลังอ่าใช่
ใช่ มีสีเขียวมีเหลื่อมๆมีอะไรอย่างงี้ดูมีพลังใช่ ถูกต้อง
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ติดตามกันเป็น top fan นะ
อืม
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนเนาะ
ค่ะ
ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ซีซั่น1ปีนี้ซีซั่น3แล้วนะคะ เรื่องราวข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆก็อัดแน่นเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมช่องทางของเราเยอะแยะมากมาย เว็บไซต์นะคะ
อืม
www.energytimeonline.com
ค่ะ
www.thainews-online.com นะคะ Facebook
อ่า
YouTube Channel Instagram Twitter
พอดแคสต์ TikTok
TikTok
อืม
ทุกช่องทางนะคะ ชอบฟังชอบดูชอบอ่าน
ชอบแบบไหน
ไปมีแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
เรามีหมดเลย ค่ะ แต่ถ้าจะให้ดีนี่คือทุกแพลตฟอร์มเลยเนาะ
ทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็
ช่วยๆกันหน่อย
ไลฟ์สดเนี่ยดีนะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ
ค่ะ
ตอบโต้กันได้ใครมีประเด็นเรื่องราวข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆ
อืม
อยากให้เรา หาข้อมูลมาพูดคุยกันบอกเลยอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้อยากคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์เรื่องที่เราพูดคุยให้ฟังก็ได้นะคะ
อืม ได้ค่ะ
อยู่เป็นเพื่อนกันนะ
ค่ะ
ไปยาวๆเลยนะคะส่วนใหญ่เราก็มาพูดคุยกันประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ
ประมาณนั้นเนาะจะได้แบบว่า
วันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะคะ
ไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่นานเกินไป
ถ้าใครมาไม่ทันดูย้อนหลังหรือไปดูที่ YouTube Channel ก็ได้นะคะ
ค่ะ หรือว่าถ้าแบบว่าอยากจะคุยกับเราก็ทิ้งข้อความไว้ก็ได้ใน inbox เราก็จะติดต่อกลับใช่ค่ะ
ใช่ตอบกลับได้ แต่จริงๆอยากให้เป็นแบบในคอมเมนต์มากกว่า
มาพูดคุยกันเนาะอืมใช่ค่ะ
นะคะ
อ่ะ
มา
วันนี้
เริ่มเรื่องแรกกันเลยดีกว่า
กลับมาที่เรื่องของราคาน้ำมัน
<laughs> ก็มีข่าวดีไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคณะรัฐมนตรีก็มีมติอนุมัติเรื่องของการลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลไปแล้วแต่ว่างวดนี้ลดไป1บาทต่อลิตรนะ1 บาทต่อลิตรใช่ไหมคะที่เหลือก็เอาเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงชดเชยไปนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ อืม ค่ะก็ทำให้ราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลนะคะยังคงไม่เกิน30บาทต่อลิตร
ใช่นะคะก็เป็นข่าวดีนะคะแต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้มาตรการเนี้ยมันสิ้นสุดไปเมื่อ31ธันวาคมปีที่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้ช่วงระหว่างที่หารือกับกรม
ค่ะ ค่ะ
สรรพสามิตเนี่ยว่าจะลดอัตราภาษีเท่าไหร่เนี่ยช่วงนั้นน่ะก็ใช้เงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยอุดหนุนไปนะคะจนกระทั่งเมื่อวันอังคารที่แล้วนะก็มีคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบ
อือฮึค่ะ
ลดการจัดเก็บอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงใช่ไหมคะก็มีผลนะ3เดือนใช่ไหมคะแต่จะเริ่มตั้งแต่ 20 มกราคมจนถึงวันที่ 19 เมษายนปีนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือลดภาษีไป1บาทต่อลิตรลดไปได้เท่าไหร่ที่เหลือกองทุนน้ำมันจ่ายชดเชยเข้าไปเพื่อให้ราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน30บาทต่อลิตร ใครใช้น้ำมันดีเซลปรบมือหน่อย
ก็แต่ว่าอย่าบอกว่าเอ้ยดิฉันไม่ได้ใช้แล้วไม่เกี่ยวนะเพราะว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยเป็นต้นทุนของการขนส่งสินค้า
ต้นทุนการขนส่งต้นทุนสินค้า
ใช่
มันมาโผล่ในราคาสินค้าได้
ใช่ค่ะถ้าราคาน้ำมันสูงเนี่ยต้นทุนของราคาสินค้าเนี่ยก็จะปรับสูงตามไปด้วย
ใช่ แต่ว่าอย่างหนึ่งเนาะที่เราพูดกันตลอดนะไม่ว่าราคาพลังงานจะถูกจะแพงเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อ่ะ
สิ่งที่ดีที่สุดคือประหยัด
เราทำให้เป็นนิสัย
ใช่นะคะตอนนี้ดิฉันก็ยังประหยัดอยู่นะ
อืม ค่ะ
เหมือนที่เคยเล่าให้คุณกัญญาฟังเมื่อซีซั่นที่แล้วที่บอกว่าตู้เย็นเปิดบ่อย
อืม อืม
เปลืองไฟก็เอาน้ำแข็งใส่กระบอกเก็บอุณหภูมิ
แก้วเก็บความเย็นอืม
แล้วก็เอาน้ำเนี่ยใส่ลงไปซึ่งอยู่ได้ทั้งวันเลยจิบไปเรื่อยๆพอหมดแล้วก็เนี่ยเอาน้ำมาใส่เพราะนั้นการเปิดตู้เย็นก็จะน้อยลงการกินไฟก็จะน้อยลง
ทำใหม่ ค่ะ
อุณหภูมิแอร์ปรับลงมา 25-26 องศาพอถ้า 26 องศาแล้วยังร้อนอยู่เปิดพัดลม
ก็ใช้พัดลมช่วยเนาะอืมค่ะ
ช่วยด้วยนะคะ มันจะช่วยได้มากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายวิธี ไม่อยู่บ้านปิดไฟทุกดวงปิดสวิตช์ดึงปลั๊กออกให้หมดนะคะประหยัดพลังงานไปด้วยกันบ้านอยู่ด้วยกันไปทางเดียวกันไปด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วก็ไม่บรรทุกของหนักจนเกินไปนะสำหรับรถนะคะ
ใช่ ใช่ไปใกล้ๆเดินไปขี่จักรยานไปนะคะ
แล้วก็หมั่นเช็คลมยางอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เรื่อยๆทำได้ตลอดอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยนะคะ
อ่า ใช่ ทำได้เรื่อยๆนะคะ อืม อ่าใช่นะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ที่กระทรวงพลังงานเขาเอามาตรการระยะสั้นออกมาใช้ในเรื่องของการลดราคาพลังงานเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็กำลังปรับโครงสร้างราคาพลังงานทุกอันเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ก๊าซธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะคะเพื่อที่จะในอนาคตเนี่ยราคาพลังงานเนี่ยจะได้ลดลงเขาใช้คำว่าเพื่อที่ประชาชนเนี่ยจะได้ใช้พลังงานในราคาที่เป็นธรรมนะ
ค่ะ
แล้วก็เอาจริงๆก็คือ อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ภาคธุรกิจไม่ว่าจะเป็นบริษัทปตทจำกัดมหาชนจำกัดนะแล้วก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือการไฟฟ้าอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงสร้างราคาพลังงานทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ก็จะต้องมีความเป็นธรรมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นภาคใดภาคหนึ่งอะมากกว่าไม่ได้ไม่งั้นมันก็จะอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้กระทรวงพลังงานกำลังเข้มข้นในเรื่องนี้นะอืม
ก็กลับมาดูตัวที่ทางบอกว่าทางกระทรวงการคลังเขาปรับลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล
อืมอืมอืม
ที่บอกว่า 1บาทต่อลิตรเนี่ยค่ะ
ค่ะ
รู้ไหมว่าเราเนี่ย ต้องสูญเสียรายได้ประมาณเท่าไหร่
3 เดือนรวม
3เดือนรวมกันประมาณ6,000ล้านบาทเลยนะอืม
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นเงินจากคลังของเรา
ใช่ที่
ซึ่งถ้าเกิดว่า
<laughs> ก็เก็บจากภาษีเรานั่นแหละ
ใช่ถ้าเกิดว่ามันไม่ต้องลดภาษีสัมปทานมิตแล้วก็
ค่ะ
สามารถที่จะประหยัด
เอาเงินตรงนี้ไปใช้อย่างอื่นได้ในการพัฒนาประเทศเนาะ
ใช่ไปใช้อย่างอื่นได้ แล้วก็เอาจริงๆมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้คนไม่ประหยัดด้วยนะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยพอราคาน้ำมันมันไม่แพงมากเนี่ย
อืม อืม ก็ใช้ไปเรื่อยๆอืม
ก็ใช้ไปเลยจริงๆแล้วยังไงก็ยังต้องช่วยรัฐอยู่ดีต้องช่วยรัฐนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วก็คือเงินของเรานั่นแหละที่จ่ายออกไปนะคะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าต่อไปเนี่ยพอ กรมสรรพสามิตเขาไม่ลดภาษีให้แล้วเนี่ยแล้วราคาน้ำมันมันขยับขึ้นเนี่ยเราต้องจ่ายเพิ่มขึ้นถูกไหมคะอืม
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
อืมอ่ะทีนี้มาดูเรื่องค่าไฟฟ้ากันบ้าง
ไฟฟ้ามั้งไหมอืม
ค่าไฟฟ้าเนี่ยก็คืองวดของเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนปีนี้จบไปแล้วถูกไหมรู้แล้วว่าอยู่ที่4บาท18สตางค์ต่อหน่วยใช่ไหมคะทีนี้มันก็มีแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
มีการพูดกันว่าแล้วงวดเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมปีนี้ล่ะราคามันจะต่ำกว่านี้ได้ไหมหรือว่าราคามันน่าจะเฉลี่ยแล้วเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็คุณคมกฤษตันตระวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพเนี่ยก็พูดเรื่องนี้บอกว่าคือแนวโน้มเนี่ยคาดว่าค่าไฟงวดนั้นอะงวดเดือนพฤษภาคมเนี่ย
อือฮึ
ไม่น่าจะต่ำกว่า4บาท25สตางค์4บาท26สตางค์นะ
ค่ะ
หรือว่าจะไปตรึงไว้ที่4บาท20สตางค์ต่อหน่วยเนี่ย ก็อาจจะยากนิดนึงนะเพราะว่ามันไม่มี shortfall แล้วนะ
อือฮึค่ะ
shortfall ก็คือเงิน ที่ ผู้ซื้อผู้ขายก๊าซเนี่ยไม่สามารถที่ส่ง ก๊าซได้ตามปริมาณขั้นต่ำตามสัญญา
อือฮึ ค่ะ
ก็ถูกปรับไงถูกปรับ
ก็เหมือนเป็นเงินค่าปรับอะเนาะอืม
ใช่ ซึ่งงวดเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนเนี่ยก็มีเงิน shortfall ตรงนี้จากปตท.เนี่ย 4,300 ล้านบาทเอามาลดค่าไฟก็เลยได้เป็นส่วนหนึ่งนะว่าทำให้ค่าไฟอยู่ที่4บาท18สตางค์ต่อหน่วยนะคะอันนี้งวดเดือนพฤษภาคมเนี่ยไม่มีละเงิน
อือฮึ อือฮึค่ะ
shortfall ตรงนี้
<laughs> ค่ะ
นะคะไม่มีส่วนลดตรงนี้ละทีนี้ก็ไปลุ้นเอาการผลิตก๊าซจากแหล่ง G1/61 หรือว่าแหล่งเอราวัณเนี่ยจะมาตามนัดในเดือนเมษายนที่800ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันหรือเปล่า
แต่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเขาก็ยืนยันเขาก็มั่นใจมากว่าจะมาแน่นอน
และ ยืนยัน ปตท.สผ.เองก็ยืนยันนะคะ
<laughs> ค่ะ อืม
คือแต่ยืนยันยังไงอ่ะเราก็ต้องลุ้นอ่ะก็ต้องลุ้นอ่ะ
เผื่อไว้ก่อนเนาะเออใช่
ต้องลุ้นว่ามาตามนัดนั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ
อืม ได้หรือเปล่านะคะ
แล้วทีเนี้ยแต่ดิฉันเชื่อไหมดิฉันไม่ห่วงนะไม่ห่วงแหล่งเอราวัณนะ
ค่ะ
ดิฉัน คาดว่ามันน่าจะมาตามสัญญาแต่ดิฉันห่วงก๊าซจากเมียนมา
อ่าแล้วไปห่วงเรื่องอะไร อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าก๊าซจากเมียนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหล่งยาดานาแหล่งเยตะกุลโดยเฉพาะเยตะกุลเนี่ย
ค่ะ ยตกุลอืม ค่ะ
ตอนนี้อัตราการไหลของก๊าซเนี่ยมันน้อยมากๆเยตะกุลเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคือที่กระเปาะของก๊าซเนี่ยมันมีรอยรั่ว
อืม อือฮึค่ะ
คือมันไม่เชิงเป็นรอยรั่วมันก็เป็นรอยชั้นหินเนี่ยเพราะฉะนั้นก๊าซจากกระเปาะมันรั่วออกไปเรื่อยๆ
มันเป็นรอยแบบเนาะอ่าใช่แตก ค่ะ
นั้นยาดานาเนี่ยมันผลิตได้น้อย
อืม
ขออภัยค่ะเยตะกุลเนี่ยมันผลิตได้น้อยมาตั้งนานแล้ว
เยตระกูลค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ก็ไปลุ้นยาดานาว่ามันจะเป็นยังไง
อืม
เนื่องจากว่าโครงสร้างทางธรณีวิทยาในอ่าวมอตมะนะของเมียนมาเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มันเป็นดินอ่อนนะคุณดินอ่อนอ่ะแล้วก็เหมือนกับเมียนมาเองเนี่ยมันก็มีเรื่องของแผ่นดินไหวด้วยนะ
มันมีความเคลื่อนตัวของแผ่นดินเนาะเปลือกโลกอะไรอย่างนี้เนาะอืม
มันเคลื่อนตัวของเปลือกโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ก๊าซเนี่ยจากกระเปาะเนี่ยมันอาจจะหายไปได้เยอะมากเพราะฉะนั้นดิฉันลุ้นมากกว่าเอราวัณนะก๊าซจากเมียนมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนดิฉันลุ้นจากราคา
LNG
LNG ก๊าซธรรมชาติเหลวนำเข้าว่าช่วงนั้นเนี่ยราคาจะสูงหรือราคาจะถูกลง
ใช่ถ้าอยู่ประมาณ10เหรียญ11เหรียญสหรัฐต่อล้าน
อ่ะ
BTU เนี่ยก็ถือว่าราคาต่ำใช่มีหลายคนบอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมอ่ะเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่าไฟฟ้าเราจะไม่สูง
LNG ราคาถูกตอนนี้ไม่ซื้อเข้ามา
<laughs> เออนำเข้ามาเลย
คลังไม่พอค่ะคลังไม่พอ
ถ้าไปลงทุนสร้างคลังนี่ก็เป็นต้นทุนอีกนะ
ก็ต้องรอเนี่ยปตท.ขยายคลังแล้วรีบมากเลยตอนนี้ก็ทำอยู่
อืม ใช่ ก็คือเวลาเราทำเราก่อสร้างคลังทีนึงเนี่ยเราใช้ระยะเวลานานนะ
ใช้เวลา 3-4 ปีอะ
ใช่ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยอยากจะทำก็สร้างได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็ราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ว่าปตท.เนี่ยเขาก็ดูเรื่องของการนำเข้าในอัตราที่เหมาะสมอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
อันนี้อีกข้อเสนอเนี่ยของ คือมันมี สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทเนี่ยก็มีข้อเสนอเหมือนกันนะว่าเนี่ยสอทเขาจัดทำแนวทางเรื่องลดค่าไฟฟ้าให้ภาครัฐมา2แนวทางนะ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ฟังแล้วตัวเลขดูดีมากเลยอะระยะสั้นเนี่ย ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยปีนี้จะไม่เกิน3.60 บาทต่อหน่วย ส่วนระยะยาวเนี่ย ระยะยาวไม่เกิน3บาทต่อหน่วยโอ้โหถ้าได้แบบนี้ดีเลย
ดีเลยอือฮึ
เนี่ย คุณคมกิจบอกว่าแค่งวดหน้าก็ไม่ได้ละ
คือ
มันไม่ได้ละ
คือเอาจริงๆแค่ดูจากต้นทุนมันก็
มันก๊าซธรรมชาติอะเชื้อเพลิงอะ
เกินแล้วเนาะอะไรเงี้ยพอเห็นราคาที่3
อืม
บาทนี่ก็คือแบบ
ใช่แต่ว่าคุณอิสเรศรัตนดิลกนะภูเก็ตรองประธานสอทเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยระยะสั้นเนี่ยมันทำได้นะ
ค่ะ อืม
มันมี5แนวทางนะโอ้ยเสนอมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ค่ะ มีอะไรบ้าง แนวทางแรก
ก็ ขับเคลื่อน เขาเรียกว่าการขับเคลื่อนเชิงรุกนะ
อืม
ก็ให้กพช.แล้วก็กกพ.เนี่ยวางแผนเป็นเชิงรุกโดยไปดูค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยเป็นหลัก
อืม
แล้วก็ขีดความสามารถของประเทศอันนี้ดิฉันก็ยังไม่เข้าใจนะว่าหมายถึงอะไร
คือ
ขณะที่การพิจารณาค่า
คือเอาจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยทางกกพเองทางกระทรวงพลังงานเองเนี่ยเขาพยายามจะหาช่องทางที่จะมาลดอยู่เนาะ
FT ของ ดูอยู่แล้ว ใช่ใช่ใช่
ก็ยังได้เท่านั้นเองอืม
ใช่อ่ะ
ค่ะ
ก็เขาบอกว่าแนวทำเชิงรุกเนี่ยไปดูว่าทำยังไงคือไปยึดค่าครองชีพของประชาชนเป็นหลักแล้วก็ ขีดความสามารถในการแข่งขันภาคอุตสาหกรรมใช่ไหมคะแต่ว่าที่ผ่านมาบอกว่าเนี่ยพิจารณาเรื่องค่าไฟฟ้าผันแปรเนี่ยหรือ
ค่ะ
FT เนี่ยกกพ.เนี่ยคือไม่ค่อยปรับปรุงข้อมูลใหม่ไม่นะดิฉันว่าเขาก็ดูอยู่ตลอดนะ
เขาก็ปรับนะเท่าที่เราเนาะสัมผัสได้นะคะ
ต้องปรับให้สอดคล้องกับ
ที่ติดตามข้อมูลอยู่
สถานการณ์ที่มัน เป็นจริงอยู่ตอนนี้นะคะไปปรับข้อมูลมากขึ้นแล้วก็ยังบอกเลยว่าตอนนี้ภาคเอกชนขาดการมีส่วนร่วมอยากจะเข้าไปร่วมเหลือเกินมีข้อมูลอยากจะเสนออันนี้ก็ต้องรอทางภาครัฐว่าเขาจะว่ายังไง
อืม ค่ะ อันใช่ใช่ก็รอเขาเปิดเนาะ
เขาจะมีอะไรนะไอ้กกลที่เป็นพลังงานที่จะร่วมกันที่เขารอกันอยู่อ่ะ
อืม ค่ะ ก็รอดูเนาะแล้วก็ส่วนทางเลือกที่2นะคะบอกว่า
ก็ แนวทางที่สอง
มองว่าตอนนี้เองเนี่ยคือต้องควรสร้างความเข้มแข็งให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผนะคะ
อือหือ
ในทุกมิติเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยดูแลด้านสภาพคล่องนะคะอย่างเช่นการส่งเงินเข้ากระทรวงการคลังเนี่ยอาจจะให้ชะลอไปก่อนหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ให้กฟผเนี่ยดูแลหน่วยงาน System Operator เช่นเดิมนะหรือแม้กระทั่งไปในเรื่องของการสรรหาผู้ว่าการกฟผก็บอกว่าอยากจะให้ปราศจากทางการเมืองแทรกแซง
ค่ะ อือหือ
อันนี้
อันนี้แนวทางที่สองใช่ไหม
มันดูแบบว่าห่างไกลกับเรื่องค่าไฟฟ้าปะ
มันดู ไม่ก็คือ ในแง่นี้ก็เหมือนคือสร้างความเข้มแข็งให้กฟผแหละ
อ่า
พอกฟผมีความเข้มแข็งปุ๊บมันก็จะทำให้ระบบพลังงานมีประสิทธิภาพ
จะได้มีแบบว่า ไปได้มีการบริหารงานที่
ใช่ไหม เออ
ดีขึ้นมีต้นทุนขึ้นอ่าใช่
ใช่ต้นทุนลดลงใช่ไหม เอ้ยแนวทางที่3ก็เหมือนกันนะเรื่องของแต่อันนี้ต้อง อาจจะยากนิดนึงเพราะมันไปเกี่ยวพันกับเรื่องของสัญญาซื้อขายไฟฟ้า
อ่าเพราะเขามีเหมือนสัญญากันอยู่
เรื่องของการแก้ไขเรื่องปริมาณหรือว่า supply นะคะคือมันพูดกันนะว่าตอนนี้ ไฟฟ้าเนี่ยมีปริมาณสำรองเยอะ
อืม
คุณจำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้วคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกว่าคุณอย่าประมาทนะ
ค่ะ คือพอฟังหลายๆทางเนาะอืม
ตอนนี้ ตอนนี้ไฟฟ้าเรามีสำรองไฟฟ้าเหลือเยอะก็จริงแต่ว่าพีคนะความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของเราตอนนี้มันเป็นช่วงกลางคืนนะ
ค่ะ ปรับใหม่แล้ว
คือกระทรวงพลังงานเก็บข้อมูลมาแล้ว1ปีนะ
ค่ะ
พบว่าพีคเนี่ยมันเปลี่ยนจากกลางวันที่ร้อนๆเนี่ยไปเป็นกลางคืนแล้ว
อืม ก่อนหน้านี้พีคของเราเนี่ยจะเกิดในช่วงเวลากลางวันประมาณช่วงเที่ยงๆอะไรอย่างนี้สายๆเนาะค่ะ
กลางวันใช่เพราะเราเปิดแอร์กันเยอะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นพีคกลางคืนแล้ว
เพราะ
เพราะว่า
อืม
ความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วมันโตแบบก้าวกระโดดแล้วไปดูตัวเลขการจดทะเบียนอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยคุณมันเป็นแสนคัน200,000คันนะแล้วนี่คือภายในเวลาแค่ปี2 ปีเองนะ
แป๊บเดียวยังไม่ได้แบบทั้งหมดที่จะปรับเปลี่ยนมาใช้ EV นะอืม
ใช่ แล้วอันเนี้ยคือพอกลับบ้านปุ๊บชาร์จตอนกลางคืนเสียบชาร์จไว้ตอนกลางคืนเช้าเอารถออกไปใช้
ใช่ ใช่ทั้งคืน ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพีคมันเปลี่ยนแล้วแล้วคุณพีรพันธ์บอกว่าพี่ตุ๋ยของเราเนี่ย
อืม
<laughs> บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่า
ค่ะ
คนมาใช้ EV กันเยอะๆแล้วไปเสียบชาร์จตอนกลางคืนน่ะตอนกลางคืน
ปริมาณสำรองไฟฟ้าที่มีอยู่ที่บอกว่าเยอะตอนเนี้ย
มันอาจจะไม่พอนะมันอาจจะไม่พอเฮ้ยอันนี้
อาจจะไม่พอ เพราะว่าจริงๆคืออย่างในช่วงกลางวันเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรายังสามารถผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ได้
น่ากลัวนะ เออ ค่ะ
โซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ามาได้แต่ในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยเราไม่มีไฟฟ้าสำรองจากแหล่งอื่นๆแล้วนะเราต้องใช้ไฟฟ้าจากระบบเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณสำรองไฟฟ้าที่มีอยู่เนี่ยจะเพียงพอหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลย
ใช่ อืม ใช่ใช่ ใช่ อืม เออ แต่อันเนี้ยแนวทางที่3เนี่ยที่คุณอิสราเอลเสนอเนี่ย
ค่ะ
บอกว่า demand มัน demand มันน้อยกว่า supply เยอะใช่ไหม
อืม
แล้วไปแตะเรื่องค่าความพร้อมจ่ายหรือ AP ด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ย
อ่า
ถ้าสำรองมันไม่เหลือ AP มันก็ไม่มีแล้วคุณเพราะว่าไฟฟ้านี่ถูกเรียกใช้หมดแล้วเนี่ยแล้วก็ให้ไปดูเรื่องลด margin แล้วก็
แต่ว่า
สัญญาใหม่เนี่ยให้ลดผลตอบแทนคือสัญญาใหม่ทำได้แต่สัญญาเก่าอ่ะ
อันเนี้ยเนาะ แต่ถ้ามันมีอยู่แล้วอ่ะ
มันไปแก้สัญญามันยากมาก
ใช่อาจจะต้องเสียค่าปรับหรือเปล่า
แต่คุณพีรพันธ์ก็พูดอยู่นะเรื่องแก้สัญญาโรงไฟฟ้า
ค่ะ
SPP อ่ะ
อืม
ไอ้ที่เขาเรียกว่าสัญญา7ชั่วโคตรต่อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆแล้วค่าไฟฟ้าแพงเพราะช่วงนั้นน่ะค่าไฟฟ้าจากพวกพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมมันสูงมาก
อือฮึ ใช่
คุณจำได้ไหมเมื่อก่อน adder อ่ะส่วนต่างค่าไฟฟ้า ส่วนเพิ่มค่าไฟฟ้า
7 บาท 8 บาทเนาะ
มัน 8 บาท 10บาทอย่างเงี้ยโอ้โหมันเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะแนวทางที่4
อันนี้ดิฉันเห็นด้วยนะ
อ่ะ
ดิฉันเห็นด้วย100%เลยในเรื่องการส่งเสริมแล้วก็ปลดล็อกพลังงานสะอาดนะคะอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยให้ทำแบบเราสะดวกมากขึ้นให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงมากขึ้นมีความเป็นธรรมเนาะโดยมีการให้สนับสนุนทั้งครอบครัวทั้งภาคครัวเรือนแล้วก็ภาคธุรกิจเลยนะในการที่จะติดตั้ง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ใช่ อืม อืม อือฮึ
solar rooftop ก็คือผลิตไฟฟ้าใช้เองนั่นแหละนะคะ
ค่ะ อืม
โดยภาคครัวเรือนเนี่ยอาจจะมีมาตรการทางการเงินหรือว่ามาตรการทางการคลังเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุน
ค่ะ อืม อืม
ส่วนภาคธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่าก็ควรยกเว้นในเรื่องการขอใบอนุญาตรองม .4 อันนี้
อืม ค่ะ
ปกติเราจะขั้นตอนเยอะนิดนึงนะคะในภาคธุรกิจ
แต่ว่าตอนนี้ของง่ายแล้วแต่ว่าให้มันสั้นลงอีกนะคะก็จะดี
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ทำทั้งสองภาคนี้ให้มีความเหมาะสมเป็นธรรมนะคะมีเหตุผลมากขึ้น
อืม แล้วก็เรื่องของ net billing ด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดูนะ net ไอเรื่องของไฟฟ้าย้อนกลับสองทางมีปัญหาเรื่อง กฎหมายอยู่มันยังไม่สามารถที่จะขายและซื้อย้อนด้วยการหักกบลบหน่วยไฟฟ้าอะไรเงี้ยต้องแก้กฎหมายอันนี้ยากนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อ่ะแล้วระยะสั้นครบยัง
ยัง
อ่ะแนวทางที่5
ปรับโครงสร้างก๊าซธรรมชาติ
อ่า
ลด margin ของผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กหรือว่า SPP ลงนะคะ
อืม อือฮึ
ลดค่าผ่านท่อก๊าซธรรมชาติเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในการจัดหาก๊าซธรรมชาติ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ให้หา LNG เนี่ยมีการกำหนดราคาขายก๊าซให้ผู้ผลิตไฟฟ้า IPP SPP เนี่ยเป็นราคาเดียวกันกับ
อืม
IPP
อ่า
ให้นำเข้า LNG ในราคาที่ถูกนะ
อือฮึ
แล้วก็เพิ่มการนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากเมียนมามากขึ้น
ใช่
อันนี้ก็ต้องมีสัญญาเหมือนกันปะเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่ะแต่เอาจริงๆกระทรวงพลังงานกำลังทำอยู่เลย
ใช่กำลังจะปรับโครงสร้าง
พี่ตุ๋ยของเราเนี่ยบอกว่ากำลังปรับโครงสร้างอยู่เลย
ค่ะ
<laughs> นะคะแต่ว่าเรื่องเร่งด่วนอะเรื่องไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนเรื่องระยะยาวระยะกลางเนี่ย
ระยะกลาง ค่ะ
3 บาทต่อหน่วยไม่เกิน3 บาทต่อหน่วยก็ยากเนาะอันนี้เขาก็บอกว่ามี2แนวทางนะ
ค่ะ
ก็เร่งเรื่องของการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ไวอ่ะต้องนานแหละนะคะ
ระหว่างไทยกัมพูชา
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เร่งเปิดตลาดเสรีไฟฟ้าลดการผูกขาดนี่ก็ดูอยู่นะ นะคะ
ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องใช้ระยะเวลานะแบบว่ามันต้องให้มีความแบบ
นะคะ
ชัดเจนอะแล้วก็ต้องแบบถูกต้องเป็นธรรม
นี่ ทักทายกันหน่อยดีไหมคุณตอนนี้คนเข้ามาเยอะมาก้เลยเฮ้ยหลายท่านเลยนะเนี่ยคุณกันตาหมาดก็ดูเราอยู่นะเนี่ย
ได้ค่ะโอ ค่ะ ค่ะ
คุณพิทยานะคะสวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ใครอะคุณสุจิตาสุ
อ่า
มาทุกครั้งเลยคุณนุ้ยวิโรจน์
ค่ะคุณยายสมจิตนะคะ
คุณยายสมจิตก็มาทุกครั้งเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่ลูกจ๊อก
แม่ลูกเจซี
แม่
แม่ลูกเจซีใช่ค่ะ
ลูกเจซีขออภัยค่ะ อันนี้ก็มาทุกเทปเลยนะ
แล้วก็คุณ
พัทธิลา
ภัทรานะคะต้อง
สายปทุมทิพย์นะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่มาดูเดี๋ยวรอข่าวสุดท้ายนะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
อันนี้ต้องขอ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
<laughs> เป็นข่าวของกรมธุรกิจพลังงานนะ
ต้องให้เราติดตามก่อน ค่ะ
ขอบคุณมากคุณจิตตาเจริญสุขนะคะ
ค่ะคุณมะนาวหวานนะคะ
แล้วก็มีใครอีก นะคะ
อ่า
อุ่นอุสมานใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณสุภวรรณนะคะแล้วก็คุณรพีพันธ์นะคะต้องสวัสดีทุกท่านเลยนะคะทั้งที่เราแบบว่าที่พูดถึงนะและบางท่านอาจจะไม่ได้พูดถึง
ค่ะ ขอบคุณมากมาก โอ้ยมีคุณสุดารัตน์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะดูกันเยอะๆอ่ะข่าวสุดท้ายของเรา
ค่ะ
ช่วงนี้มีข่าวใช่ไหมว่าเนี่ยอยู่ๆก็ โรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์
ยังไม่ใช่ข่าวสุดท้าย
ข่าวสุดท้ายแล้วข่าวสุดท้ายแล้วนะคะแต่สองท่านพูดบอกว่าโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์เนี่ยอยู่ๆก็แบบหยุดเดินเครื่องโรงกลั่นเลยเขาเรียกว่าหน่วยที่3
อ่าค่ะ อ๋อโอเค ค่ะ
CDU 3นะ
ค่ะ กำลังการผลิต 180,000 บาร์เรลต่อวัน
เขาบอกว่ามีเหตุขัดข้องเขาเรียกว่า unplanned shutdown
อ่า
คือไม่ได้เป็นแผนใช่ไหมคะ
ก็คือแบบเหมือนกระทันหันอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ใช่จะหยุดตั้ง13วันเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่16มกราคมที่ผ่านมาใช่ไหมคะจนถึงวันที่28 มกราคมใช่ไหมคะ
20 อ่าค่ะ
นี่คุณบัณฑิตธรรมประจำจิตเนี่ยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนก็บอกว่า
อือฮึ
อันเนี้ยก็คือหยุด เดินเครื่องผลิตนะหน่วยกลั่น น้ำมันดิบที่3นะคะ CDU 3เนี่ยเป็นเวลา13วันเพื่อที่จะทำการซ่อมบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูกำลังการผลิตของหน่วยการผลิตเนี่ยให้กลับคืนมาใช่ไหมคะแต่ว่าบริษัทเนี่ยเขาจัดทำแผนการดำเนินงานเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อือฮึค่ะ
เพื่อที่จะลดผลกระทบนะมีการจัดหาผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ค้าของบริษัทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานก่อสร้างแล้วก็แผนการเดินเครื่องของโครงการพลังงานสะอาดหรือว่า CFP นะคะ
ค่ะ
แต่ว่ากรมธุรกิจพลังงานเข้มข้นมากเลยนะ
ดูแลอย่างใกล้ชิด
ดูแลอย่างดีนะคุณสราวุธแก้วตาทิพย์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเนี่ยบอกว่าแหมพอเห็นข่าวปุ๊บเอฟเฟกต์ทันทีเลยนะ
<laughs> ค่ะ ก็รีบเลยอืม
บอกว่าเนี่ยกรณีที่มีการหยุดซ่อมบำรุงเนี่ย ก็พบว่า13วันเนี่ยมันมีผลกระทบต่อปริมาณการผลิตน้ำมันอากาศยานเนี่ย110ล้านลิตรใช่ไหมคะน้ำมันกลุ่มดีเซลหมุนเร็ว240ล้านลิตรน้ำมันกลุ่มเบนซินเนี่ย60ล้านลิตรแล้วก็ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
LPG เนี่ย15ล้านกิโลกรัมนะคะ
ข้อมูลแน่นมาก <laughs> ค่ะ
ข้อมูลแน่นมาก แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ากรมธุรกิจพลังงานได้มีการเรียกโรงกลั่นน้ำมันทุกแห่งแล้วก็ผู้ค้าน้ำมันมาตรา7เนี่ยเข้ามาหารือกันนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ติดตามสถานการณ์เตรียมมาตรการป้องกันและแก้ไขการขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็พบว่าบริษัทไทยออยล์แล้วก็ผู้ค้าน้ำมันเนี่ยสามารถที่จะจัดหากลุ่มน้ำมันเบนซินได้น้ำมันอากาศยานได้
อ่า อืม ค่ะ
แล้วก็ LPG ได้เพียงพอต่อความต้องการใช้ในประเทศ
อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วง
ยืนยันแน่นอน
ในขณะที่กลุ่มดีเซลหมุนเร็วก็หาได้เหมือนกันแต่ว่าการจัดหาค่อนข้างตรึงตัวตึงตัว
ค่ะ อ่า ช่วงแรกๆอืม ค่ะ
<laughs> ในช่วงแรกๆนะคะเพราะฉะนั้นกรมธุรกิจพลังงานเขาก็เลยมีข้อสั่งการนะให้ผู้ค้าน้ำมันเนี่ยห้ามส่งออกน้ำมันดีเซลหมุนเร็วยกเว้นนะกรณีจำเป็นที่มีสัญญาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่มีสัญญาอยู่แล้วอืมค่ะ
รวมถึงเอาน้ำมันสำรองตามกฎหมายของกลุ่มดีเซลหมุนเร็วเนี่ยออกมาขายในปริมาณไม่เกิน 20% ของปริมาณสำรองตามกฎหมายนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้น้ำมันเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการใช้ในประเทศนะคะ
ไม่ต้องกังวลนะคะมีน้ำมันใช้ทุกประเภทแน่นอนนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วง นะคะ
นะ
ก็แหมขอบคุณจริงๆนะคะวันนี้มากันอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะคะครบถ้วนนะ
ค่ะ
<laughs> นะคะ
นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานเนาะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ
ใช่ ใช่ อย่าลืมนะวันพฤหัสบดีมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน